อ่ะคำถามต่อมาครับพี่น้องถามเราจะนำเวลาละหมาดอัสรีมารวมกับเวลามักริบเนี่ยได้ไหมเพราะว่า อยู่ในสภาพเดินทาง
อัสรีกับ
ครับ มักริบ
มักริบ
ครับ
อาจารย์รชดีน คนโบราณเขาบอกว่าชี้โพรงให้กระรอก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
กระรอกพอมันเห็นเนี่ยพรวด
อืมคราวหลังก็อย่างนี้แหละอืม
เอางั้นแหละ เอางั้นแหละ
มีโอกาสก็อย่างนี้
เพราะว่าคนบ้านเราบางคนเนี่ยพอเช้ามาละหมาดซุโบฮ์ละหมาดซุโบฮ์เสร็จออกไปทำงาน
ครับ
ทั้งบ่ายอัสรีมักริบ
อีชา
อิชา
มารวมเวลาอาอิชาแหละ
รวมเวลาเดียวกันเลย
อืม
อัลลอฮฺอักบัร แล้วก็ทำย้อนสอนอีก
อื
ทำเจ้าของเวลาก่อนเสร็จแล้วก็ย้อนขึ้นไปมักริบ
ม อืม
แล้วก็
หามาอัสรี
อาซัดอาซัดแล้วก็บ่าย
อืมอัซุครับ
นั่น
ทำย้อนสอน
คนคนบ้านเราทำอย่างนั้น
ครับ
คือไม่ถูกทั้งการรวมไม่ถูกทั้งย้อนสอน
อืม
แล้วถ้าถ้าพี่น้องเจอสภาพอย่างนี้แล้วก็มาถามเราทำได้ไหมอาจารย์ผมบอก ชี้โพงให้กระรอกแล้วเขาก็จะทำอย่างนี้ถ้าอาจารย์บอกได้เห็นไหม
ครับ
หรืออาจารย์คนหนึ่งคนใดบอกได้โอ้ยทำไปเถอะเขาก็จะทำอย่างนี้ยันตาย
อืม
หรือในกรณีอย่างนี้
เดินทาง
อ่าเอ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 าอาซัด ไปรวมกับมักริบ
กับ มักริบครับ
ถ้าเราบอกได้เดี๋ยวคนโน้นก็ทำคนนี้ก็ทำลงลงมันก็เลยได้รูปแบบใหม่ในศาสนา
อืม ครับ
แต่ในคำสอนศาสนาจริงๆทำยังไงอะ
อืม
เวลาที่ละหมาด อะไรถ้าเดินทางใช่ไหมที่ถามเนี่ยคือถ้าในกรณีเดินทางเนี่ยพี่น้องจับคู่ให้ถูกบ่ายรวมกับอาซัด
ครับ
มักริบรวมกับอิชารวมด้วยย่อด้วย
ครับ อืมครับ
จับคู่ให้ถูกแต่นี้ มันแยกคู่สิเอาอาซัดมารวมกับมักริบ
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
มัน มันก็ไม่ตรงสูตรแบบอย่างของท่านนบีละ
เออไม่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 ตรง ไม่ได้
ก็ถือว่าละหมาดใช้ไม่ได้
ไม่ถูกอ่ะไม่ถูกรวมรวมไม่ถูก
ครับ
อืม รวมไม่ถูกเพราะงั้นเราเราก็ บอกให้พี่น้องไปเอาอย่างสูตรนบีสิ
ครับ
ก็คือเอาบ่ายรวมกับอาซัด เอามักริบรวมกับอิชา
ครับ
จริงอยู่ว่ามีการอ้างในขณะที่ท่านนบีรบติดพัน
ครับ
จนกระทั่งมักอะไรนะอาซัดมักริบ จนกระทั่งอิชานบีเอามารวมทีเดียวมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งที่
ครับ ครับ
เกิดเหตุการณ์รบติดพัน
คือรวม รวมทีเดียวหมดเลยห้าเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าเวลาอาซัดมักริบอิชา
อืมครับผม
อืม ซึ่งในการกระทำอย่างนี้มันเป็นเหตุ เฉพาะกิจฉุกเฉินแต่สิ่งที่นบีสอนล่ะ
ครับ
ระหว่างคำพูดของนบีกับการกระทำของนบีนี่คือเรื่องซุนนะห์นะเขาเรียกว่าซุนนะห์เกาลียะห์กับฟิอลียะห์ระหว่างคำพูดของนบีกับการกระทำของนบีให้เอาคำพูดของนบีมาก่อนการกระทำ
ครับ อืม
เพราะการกระทำของนบีอย่างที่คุยเมื่อกี้อาจจะเป็นการกระทำเฉพาะกิจเฉพาะส่วนตัวของท่านหรือเฉพาะอะไรแต่อะไรในกรณีเฉพาะเฉพาะของท่านแต่คำสั่งคำพูดที่ที่ที่บอกนะคือคำสั่งที่สั่งกับอุมมะห์เพราะงั้นคำพูดย่อมมาก่อนการกระทำในในกรณีซุนนะห์ของนบีนะคำพูดมาก่อนการกระทำเพราะงั้น
ครับ ครับ
เราก็ต้องย้อนไปเอาอย่างนี้
ครับ
เอาอย่างนี้เราเราไม่บอกว่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องก็ทำเอาสี่เวลารวมเลยได้เดี๋ยวพี่น้องก็ทำสอนให้พี่น้องทำอย่างที่นบีสอนเอาบ่ายกับอาซัดรวมกัน
อืม ครับ
เอามักริบกับอิชารวมกันหรือถ้าพี่น้องไม่ได้เดินทาง เกิดพี่น้องมีเหตุของความจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
พอเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะละหมาดแต่ละเวลาเวลาเนี่ยมันโอ้โหมัน
อืมยาก
มันจะพลาดแน่ๆเลยเอาทำยังไง ก็ใช้สูตรรวมอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เดินทางนะมีเหตุนะ
ครับ
รวมอย่างเดียวไม่ย่อจับคู่ให้ถูกซุโบฮ์ไม่รวมกับใคร
ครับ
บ่ายรวมกับอาซัด
ครับ
มักริบรวมกับอิชาถามว่าอ้าวแล้วไปเอาหลักฐานมาจากไหนอับดุลลาห์อิบนุอับบาส
ครับ
ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็รายงานให้ฟัง บอกว่าญะมะอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
บัยนะซุฮริวัลอัศริ
อืม
คิดถึงเมียแล้วไงเนี่ย
เปล่าเปล่า
ฮะ
คือเอาเวลามารวมกัน
นะ
<laughs>
อย่ามาทำตาปรือ
อืม
มาท่านผู้ชมก็เห็นนะเนี่ย <laughs> มาทำตาปรือเนี่ยนะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเนาะ อยู่กันไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมบางคนเนี่ยนอนชมอยู่บนที่นอน
อืม
แต่เราเนี่ยนั่งพูด และเดี๋ยวเราต้องขับรถกลับอีกอ่ามันก็อยู่ด้วยกันก่อน
อืม
<laughs> เอ้ายังไงอิบนุอับบาสรายงาน
อืม
บอกนบีเอา บ่ายกับอาซัดรวมกันญะมะอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะซุฮริวัลอัศริ เอาบ่ายกับอาซัดรวมกัน วะบัยนัลมักริบิวัลอิชาเอามักริบกับอิชามารวมกันนี่คือสูตรรวมของท่านนบีจับคู่ให้ถูก
อืมครับ
อย่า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 ไปแยกคู่สมมติมันมันมีมีเหตุเนี่ยเอ้าสมมติเราจะเดิน จะเดินทาง จะออกไปเนี่ยเอ๊ะข้างหน้าจะมีที่ละหมาดหรือเปล่ามันจะพลาดละหมาดเพราะงั้นเอ้าละหมาดบ่ายมันได้เวลาบ่ายแล้วเอ้าละหมาดบ่าย ละหมาดบ่ายเสร็จแล้วลุกขึ้นก็มัดทำอาซัดต่อ
อืม
ยังไม่ได้เดินทางใช่ไหม
ครับ
ละหมาดเต็ม
ก็คือละหมาดเต็ม
เสร็จแล้วก็ไป จะไปถึง สี่ทุ่ม
อืมครับ
สามทุ่มสี่ทุ่มอ้าวแล้วมักริบล่ะก็มักริบก็เอาไปรวมกับอิชา
ก็ไปรวมกับอิชา ครับ
เห็นไหมมันพลาดตรงไหนล่ะ
อืม ก็สรุปว่าไม่พลาดในเรื่องของการละหมาด
ไม่พลาดเอ้า
ครับ
อย่างเช่นท่านที่ทำงานเนี่ย บางทีคนขับรถ คนขับรถเมล์มีเคยมีคำถามร้องทุกข์มาบอกว่าพอออกจากอู่แล้วเนี่ยกว่าจะเลี้ยวกลับเนี่ยโอ้โหมัน
ครับ อืม คือต้องไปไปอีก
มันพลาดพลาดเวลาเพราะงั้นพอพักเที่ยง กินข้าวละหมาดบ่ายเสร็จ ละหมาดอาซัดเลย
ครับ
บอกขึ้นรถอืมอาซัด
แล้วเป็นอย่างนั้นทุกวัน
อาซัดก็ไม่พลาดแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเหมือนอย่างอียิปต์เนี่ยไม่ได้ ในอียิปต์เนี่ยอัลลอฮ์
พอขึ้นรถเมล์เนี่ย
มันมัน มัน มันหลายปีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นว่าไม่รู้นะนี่นี่พูดถึงอียิปต์ในอดีตสมัยที่ไปนะ
ครับ ครับ
ปี เราจะไปสอบ
ครับ
เราจะไปสอบก็
<laughs> ไอคนไอคนขับรถ
แหม รีบสิไอ้คนขับรถเมล์รถมันจอด
อืม
เราก็ว่าอ้าวแล้วคนขับมันหายไปไหนอ่ะ
<laughs> มันนั่งไป
เราก็คอยอยู่งั้นดูเวลาหนึ่งเราจะไปสอบเออมันมันนั่งอยู่ข้างทางนั่งซดชาของมัน
เอาลง อืม มันไม่ได้ไม่ได้สนใจอะนะว่า
คือ มันหิวชามันก็ลงไปนั่งซดชาของมันคนก็คอยอยู่บนรถเต็มรถเลย
ไอเรา อืม จะรีบไปสอบอยู่ด้วย
แล้วถ้าบ้านเราทำอย่างนั้นบ้างเลยไหมล่ะ
อืมก็โดนผู้โดยสารว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคน โชเฟอร์หิวกาแฟ
ครับ
ฮะ ลงไปนั่งซดกาแฟก่อนผู้โดยสารอยู่เต็มคันเลย
อืม ครับ
อ๋อลอมัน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 ไม่ได้ใช่ไหม
อืมมันไม่ได้
อ่าสภาพมันไม่ได้เพราะงั้นเอ้าถ้าสมมติเราเป็น มุสลิมแล้วเราต้องทำหน้าที่อย่างนี้เอ้าได้เวลา พักเที่ยงเอาละหมาดบ่าย ละหมาดบ่ายเสร็จแล้วก็
ก็รวมเลย
ก็มัดเอาอาซัดเลย
ครับ
จะวนเพราะว่ารถเมล์บางคันเนี่ยวิ่งยาวใช่ไหม
ครับ
จากข้ามไปที่บางบางสายนี่ข้ามจังหวัดเลย
อืม
อืม
ก็สามารถที่จะรวมได้
มัน ก็ไม่พลาดใช่ไหม
ครับก็จะไม่พลาดในเรื่องของการละหมาด
เพราะงั้นไม่แนะให้ไม่แนะนะ เอาอาซัดมักริบอิชาไปรวมกันอย่างเงี้ยพี่น้องอย่าทำ
ครับ
หรือบางคนสี่เวลา บ่ายอาซัดมักริบอิชารวมทีเดียวและไอ้รวมทีเดียวเนี่ยรวมไม่ถูกแล้ว และยิ่งไม่ถูกใหญ่เลยก็คือย้อนสอน
ครับ
มีที่ไหนละละหมาดย้อนสอน
อืม
ทำในในเวลาก่อนให้เกียรติเจ้าของเวลาก่อน
ไม่ใช่
เริ่มเอาสมองปัญญามาคิดละ
ครับ
ให้เกียรติเจ้าของเวลาก่อนเพราะทำในเวลาอิชาต้องให้เกียรติเจ้าของเวลาก่อนทำอิชาเสร็จแล้วย้อนมักริบ ย้อนสอนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ย้อนขึ้นไปอาซัด
อืมอาซะ
แล้วก็ย้อนขึ้นไปบ่าย <laughs> ไม่
อืมก็คือไม่ได้
ไม่ถูกหมดเลยเพราะงั้นเอาพี่น้องแก้ไขอยู่เอาทำงานโรงงานหรือทำงานที่ไหนเอาหามุมช่วงพักเที่ยง
ครับ
ละหมาดบ่ายละหมาดอัสรีซะจับคู่ให้มันถูก
ครับ
ถ้าสมมติเรามีเหตุจริงๆนะมีอุปสรรคนะ
คือ ครับ
จับคู่ให้ถูกเอาบ่ายอาซัดรวมกันซะแล้วเอามักริบอิชารวมกันซะ
ครับ
อย่าแพ็กรวมสี่
อืม
หรือแพ็กรวมสามอย่างเงี้ยอย่า
ครับ
ไม่ไม่ไม่สูตรให้แพ็ก
คือบางทีเนี่ยสังคมบ้านเรา ผมอาจผมอาจจะมองอีกด้านหนึ่งนะอาจารย์เขาอาจจะ
อืม
คือ อ้างหรือว่าจะอย่างไรเนี่ยมันบางทีเกิดขึ้นได้เพราะว่า ความจริงทั่วทั่วทั่วโรงงานในประเทศไทยหรือต่างประเทศที่ไหนพอถึงเวลาเที่ยงเขาก็ต้องพัก ช่วงเวลาพักกินข้าวอะไรมันก็มีเวลา
ตอนนี้พอเราตอบว่าไม่ได้อะเอาเอาเอาซัด มะกะเร็บอิชามาตอบว่าไม่ได้อ้าวถ้าในกรณีสมมุติว่า
มันเจ็บจำเป็นจริง
ลืมละหมาดอาซัด
ๆครับ
เอาแล้วทำไงอ่ะ
อืมแล้วมันนึกขึ้นได้ตอนมักริบ
มันนึกขึ้นได้แล้วเดินทางเนี่ยนะมันก็ต้อง อะไรนะ
อืมก็ละหมาดย่อตั้งแต่ซูรีนะอาจารย์
ไม่ใช่ก็ตอนออกมาเนี่ยละหมาดบ่ายแล้ว
อืมครับ
แต่อาซัดยังไม่ได้ละหมาด พอเดินทางไปเรื่อยเปื่อยไปเข้าเวลาอิชาก็เอามักริบกับอิชามารวมกัน
ครับ
มันนึกอ้าวแล้วอาซัดยังไม่ได้ละหมาดเอาทำไง เนี่ยพอถ้าเราตอบว่าเออไม่ได้เลย
อืม ครับ
อย่างนี้มันก็ต้องทำเวลาอาซัดอยู่ตรงไหนอ่ะคนลืมเมื่อนึกได้จะนึกได้กี่โมงกี่ยามนั่นแหละเวลาของอาซัดอยู่ตรงนั้นนั่นทำอาซัดแต่
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าปกติพี่น้องอย่าไปทำแพ็คคู่ให้ถูกอย่างอย่างที่อย่างที่บอก
ครับ อืม ครับผม